ไม่คิดว่าจะอยากได้แชมป์ตอนแรก <laughs> คิดว่าฉันอยากมาร้องเพลงเอาไว้ขายโชว์ คนจะได้จ้างให้ฉันไปร้องตามงานเปิดโรงเรียนกีฬาอะไรเงี้ย ตาม stadium ฉันอยากไปร้องกับวงโยธวาทิต จุดพลุตุ้มตามตุ้มตามชอบเวอร์ แล้วก็มีคนจ้างจริงๆนะคะ ไปร้องแบบที่กลางเสาธงค่ะ ก็คือเป็นงานเกษียณของตำรวจค่ะตำรวจแบบยืนเป็นฮึบพับฮึบพับ ให้เพียวเนสลี่ค่ะ สับใส่ส้นสูงแล้วก็ยืนไปยืนร้องแล้วก็ เป็นวิทนี่ก็คือเป็น Super Bowl เวอร์ก็คือรู้สึกดีใจมากที่ที่จ้างไปร้องค่ะ ชีวิตกับเพียวกับดนตรีคือเจอกันตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านชอบฟังเพลงมาก พ่อเพียวชอบฟังเพลงแบบ เพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ย แล้วก็เปิดเพลงตลอดเวลา แล้วก็ที่จำได้เลย ที่จำความได้ เราก็รู้สึกชอบไปด้วย รู้สึกว่าแบบมันเหมือนการได้ได้หลีกหนีอะไร something แบบในชีวิตให้เราได้ไปเจออีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าประกวดร้องเพลงครั้งแรกเลยก็คือน่าจะตอนอยู่ประมาณมสองค่ะ อยู่โรงเรียนไพโรจน์วิชาลัยแล้วไปประกวดร้องเพลงภาษาอังกฤษ ระดับจังหวัดค่ะ แล้วก็ได้ที่หนึ่งเพลง I Think of You ของพี่ทาทายังค่ะ
Think of you, I think of you when it's gone, like you chase away the storm, making it all okay. I think of you, I think of you when I'm strong, and I know I can go on. It's like you set me free when life gets the best of me. I just think of you.
เพียวชอบพี่ทาทามากค่ะ ชอบมาก เป็นไอดอลเลยคนหนึ่ง ก็คืออัลบั้ม Sexy Naughty Bitchy Me ก็คือร้องได้หมดเลย เทปแรกของเพียวน่าจะเป็นเพลงพี่ทาทามั้งอัลบั้มเข้ามาเข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จนายเปล่าเปล่าถ้าร้องเพลงสากลเพียวจะดู musical ที่มาทำเป็นภาพยนตร์นะคะที่ชื่อ Cinderella ที่วิทนีย์ฮูสตันแสดงกับแรนดี้ค่ะ ตอนนั้นไม่รู้จักเลย เพราะว่าตอนนั้นเพียวไม่รู้ภาษาอังกฤษจนถึงมสองคืออ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ก็คือ แม่ซื้อวิดีโอค่ะ ชื่อ Cinderella แล้วก็มามาให้เพียวทิ้งไว้ที่บ้านอะไรเงี้ย เพียวก็ชอบเปิดดูแล้วก็ไปเจอแล้วก็แบบ อุ๊ยใครอยากหัวฟูแล้วใส่ชุดแบบเลิศฉันอยากใส่ชุดแบบนี้มันลากยาว พอเห็นแล้วคุณแม่วินนี่ก็ impossible อะไรเงี้ยแล้วแบบอุ๊ยฉันอยากร้องแบบนี้อ่ะ this is how I wanna grow up to be like I wanna sing like this
Impossible. Impossible.
คนอื่นร้องดีก็เยอะจริงแต่แบบพอวิทนี่ร้องมันแบบมันแบบเข้าไปในจิตวิญญาณของคนนะคะ อันนี้คือข้อพิเศษของวิทนี่เลยค่ะ เริ่มเรียนภาษาอังกฤษตอนที่อยู่มสองค่ะที่บอกว่าแบบไปประกวดร้องเพลงได้ที่หนึ่งก็คือเรียนจากที่นั่น แม่เพียวก็ทำนาทำอาชีพทำนา แล้วก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเลยเป็นเด็กบ้านนอกเลย แล้วก็แม่ไม่มีตังค์ส่งไปเรียนพิเศษ ตั้งแต่เด็กก็มีศูนย์ภาษาอังกฤษบ้านโนนมาเปิดที่บ้านโนนซึ่งอยู่ใกล้บ้านมากประมาณห้ากิโลเมตร เพียวก็ปั่นจักรยานบางวันก็ปั่นจักรยานไปเรียน แล้วก็เรียนแล้วรู้สึกสนุกรู้สึกว่าอุ้ยฉันอยากพูดภาษาอังกฤษได้ฉันรู้สึกว่ามัน มันมันเก๋ดี ฉันอยากดู Sex and the City และฉันเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียวจะดูหนังดูหนังเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ฝึกทีละคำแล้วก็ฝึก conversation กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องร้องเพลงนี่ก็คือไม่เคยเรียนร้องเพลงมาตอนก่อนที่จะเข้ามหาลัยค่ะ จะเข้าวิทยาลัยดนตรีต้องต้องสอบทฤษฎีดนตรีใช่ไหมคะ พวกแบบอ่านโน้ตต้องออกต้องต้องนับจังหวะเป็นและ dictation ต้องต้องได้ ก็คือเพียวไม่รู้เรื่องอ่านโน้ตไม่ออกเลย แล้วก็เริ่มเรียนตอนประมาณม หก ก็เริ่มเรียนร้องเพลงครั้งแรกกับครูแซมที่แซบมิวสิกที่กรุงเทพซึ่งคุณครูก็เป็นคริสเตียนแล้วก็เหมือนแบบช่วยสอนเพียวแบบไม่ไม่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเรียนกับครูแล้วก็เริ่มเรียนร้องเพลงครั้งแรกเริ่มแบบรู้สึกว่าอ้าวหายใจต้อง ต้องไปข้างล่างต้องหายใจให้มันถูกวิธีอะไรเงี้ยทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งที่มหาลัยรังสิตค่ะ ก็ไปเห็นเห็นประกาศติดอยู่หน้าลิฟต์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเออชอบประกวดร้องเพลงอยู่แล้วก็เลยไป เค พี เอ็น The Audition ที่ Central World ค่ะ ความตั้งใจก็คืออยากไปลองเฉยๆค่ะ อยากแบบ อยากไปขึ้นเวทีเฉยๆผลสุดท้ายก็คือเข้าไปมันเข้าไปเรื่อยๆนะพี่แบบแต่ก่อนอธิษฐานกับพระเจ้าแบบพระเจ้าถ้าเกิดแบบเออได้เข้าไปเรื่อยๆอ่ะก็คือจะทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบมันก็เข้าไปเรื่อยๆจริงๆค่ะ ก็เข้าไปเข้าไปอีกอ้าวไปเจอพี่คิมอ้าวไปอีกแล้วโอเค ไปเข้าสุดท้ายโอเค ก็ใจเป็นแชมป์เลยค่ะ ตอนนั้นก็คือแบบรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบโอ้โหฉันนี่สุดยอดมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอหลังจากนั้นอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรเพียวยังไม่รู้จักการทำงานในวงการจริงๆอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่มีงานแล้วก็แบบเพียวก็ติดเรียนด้วย แล้วก็ความ professional มันไม่มีอ่ะพอได้รับเราได้รับงานจริงๆอ่ะมันเราไปเจอแบบบรรยากาศที่แบบทุกอย่างมันต้องเป๊ะแล้วเพียวเป็นคนเป็นเด็กแล้วรู้สึกแบบจัดการความตื่นเต้นและความกลัวของตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีก็ร้องดุดแล้วรู้สึกกลัวกลัวไปหมดจนสั่นอะไรเงี้ย ไม่ได้หลังจากนั้นก็เลยไม่น่าจะมีงานจ้างเลยก็หายไปเลยนะมั้งคะ ก็น่าจะประมาณ ห้าหก ปีก่อนที่จะมาประกวด The Voice ค่ะ เริ่มต้นใหม่ก็คือไปตั้งวงใหม่ แล้วก็เริ่มร้องกลางคืนได้ได้ค่าตัววันละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเริ่มมีคนจ้างงานนอกมา แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าแบบอ๋อเราทำงานต้องทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยก่อนขึ้นเวทีเขาต้อง ต้องแต่งตัวยังไงต้อง entertain อะไรไงก็เริ่มมาจากร้านเหล้าเลยค่ะ ก็คือ get เลย get แล้ว เพียงว่านักร้องกลางคืนเป็นอะไรที่ ให้ให้ศิลปินบางคนไปร้องกลางคืนก็ไม่ได้นะคะ ก็คือเหมือนแบบมันยากกว่ามากเลยค่ะ ศิลปินบางคนคือถ้าเจอลูกค้าที่แบบไม่เอาไม่ฟังเล่นโทรศัพท์แล้วก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยบางเขาก็จะ เขาจะเสีย self นะคะ แต่ถ้าการร้องกลางคืนเนี่ยพอไปเจออย่างเงี้ยเอ้าฉันไม่แคร์เธอก็เล่นไปสิฉันก็จะร้องเพลงให้คนได้ฟังอะไรเงี้ยก็คือนักร้องกลางคืนมันจะมีแบบภูมิคุ้มกันบางอย่างค่ะ เจอคนเมาฉันก็อยู่ได้เอาสิ เจอเจอคนนิสัยไม่ดีนะมาหน้าเวทีฉันก็เอาอยู่อะไรเงี้ยเหมือนแบบมันเจอมาทุกรูปแบบแล้วค่ะ ขอบคุณความลำบากค่ะ ในการร้องกลางคืนสมัยก่อนเริ่มมีงานเข้าอะไรเงี้ย วิ่งแบบเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยร้องแบบถึงดึกเลยแปดเคยเคยนับได้ว่ามากสุดคือแปดเบรกเบรกละสี่สิบห้านาทีบางทีก็ sound ไม่ดีต้องร้องร้องสู้กับวงบ้างทำให้เราเสียงเสียบ้างหนึ่ง สองก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้องตามกลางคืนมันก็เออลำบากอะไรเงี้ยค่ะพอไปแล้วก็แบบว่าผมก็จะแฟบก็ต้องนั่งยีผมก่อนที่จะขึ้นเวทีต้องใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมคะ นี่ก็คือแบบเออเขามันเข้าใจอ่ะมันแบบอยากไปทำให้ไปแก้ไขให้มันดีขึ้นไหมไม่เพียวแบบมันรู้สึกว่า มันมันคือสิ่งที่แบบมันมันทำให้เราเป็นเป็นเราในทุกวันนี้และเขาเข้าใจมันหมายถึงความลำบากในชีวิตอ่ะมันทำให้แบบคนรู้สึกว่า มันมีอะไรมากกว่าการร้องเพลงที่มันมันออกมามาจากข้างในชีวิตเพียวอะ พี่ๆที่ The Voice เขาโทรมาแบบว่าเพียวสนใจไหมเขาจะทำ The Voice All Star แต่จริงๆเพียวในหัวอะตอนแรกยังไม่ตัดสินใจเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนที่พี่ตอนที่พี่เขาโทรมา พี่ที่สนิทของเพียวคนหนึ่งที่ที่ เค พี เอ็น เขาเสียค่ะเหมือนเราเราคุยกันว่าเราจะไปทำโชว์กันแล้วก็หลังจากโควิดเนี่ยเราจะไปแต่งหญิงร้องเพลงกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เสียก่อนก็เลยคิดว่าโอ๊ยไม่อยากไปรู้สึกแบบเศร้าอยู่มันแบบ มัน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 เศร้าอะค่ะแล้วพอคิดไปคิดมาก็เลยคุยกับพี่พี่ประทองที่ซึ่งสนิทกันมากอยู่แก๊ง เค พี เอ็น เหมือนกันก็เลยคุยกันเธอถ้าถ้าเพียวไปเจ้ไปอะไรเงี้ยก็เลยคิดอยู่สามวันค่ะวันที่สามก็เลยโทรไปบอกโอเคไปค่ะพี่เจนอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ตัดสินใจไปค่ะ ความ glitter นี่มันหนึ่งต้องเป็น Mariah Carey แน่นอนค่ะ Mariah Carey คือกระเทยกระเทยคือ Mariah Carey ค่ะแล้วก็ Diana Ross ค่ะก็คือเวลาไปซื้อชุดก็จะไปตาม Watergate อะไรเงี้ยค่ะประตูน้ำบ้าง รองเท้าก็ต้องตัดเพราะว่าเราไซส์ใหญ่กว่าผู้หญิงใช่ไหมคะก็ต้องสั่งตัดก็คือถ้าไปก็คือเป็นสวรรค์ของกระเทยมีหมื่นหมดหมื่นแน่นอนถ้าจะไปที่นั่นค่ะมันสนุกอะเราไม่ต้องกลัวการแบบการว่าเราเออแต่งเยอะแต่งตัวเยอะไปอย่างนี้เยอะไปจริงๆแบบมันการแต่งตัวมันมันสนุกมันใส่อะไรก็ได้
Each day I live.
มีคนขอใน TikTok ค่ะเหมือนเดิม เขาเพียวไลฟ์ไลฟ์สดเดี๋ยวก็มีคนขอวันร้อง One Moment in Time ให้ฟังหน่อยค่ะของน้องเพียวอะไรเงี้ยเพียวก็เลยร้องดูแล้วก็อ้าวฉันร้องได้แล้วก็เลยตัดคลิปสั้นๆแล้วลง TikTok แล้วบังเอิญคลิปนั้นมีคนดูประมาณแบบเกือบห้าแสนค่ะก็เลยรู้สึกอ๋อเพลงนี้ไงคนคนไทยอาจจะรู้จักแล้วก็ไม่อยากร้อง I Will Always Love You I Have Nothing ไม่อยากร้องมันมันช้ำแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากเอาเพลงที่คนไทยรู้จักก็น่าจะเป็น One Moment in Time อันนี้ข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองคือ อยาก dedicate เพลงนี้ให้กับพี่ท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 ี่เพียวรักที่เสียไปค่ะแล้วก็พี่เพิ่งส่งมาให้ดูว่าพี่เขาร้องเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายนะอะไรเงี้ยใน YouTube ของเขาแต่ก่อนเวทีเพียวก็อธิษฐานว่าแบบขอมอบเพลงนี้ให้คุณแม่นะแบบขอให้คุณแม่อยู่กับหนูหนูแบบขอบคุณที่เราเกิดมาแล้วเราได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เพียวได้เป็นตัวของตัวเองได้แบบเออได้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 ออกสาวได้เป็นตัวของตัวเองได้แบบรู้สึกว่าขึ้นเวทีแล้วไม่ต้องกลัวอะไรเพราะอยู่ด้วยกันเราเป็นตัวของตัวเองมากก็พากันแต่งหญิงแล้วก็แบบเต้นเต้นอะไรกันค่ะ